สุกี้จินดากระแสมาแรงมากนะคะทำให้เขาเนี่ยขยายสาขามากกว่า 10 สาขาภายใน 3 ปีแบรนด์เต่าบินไตรมาส 2 ที่ผ่านมาธุรกิจนี้นะคะมียอดขายกว่า 20 ล้านแก้วนะคะและขยายไปกว่า 6,000 ตู้ในประเทศไทยตอนนี้ถอด Business Model Canvas ของแบรนด์ใหญ่มาใช้กัน Starbucks True Google และ Microsoft หรือแบรนด์ไทยแบรนด์อื่นๆนะคะไม่ว่าจะเป็น Momo เต่าบิน สุกี้จินดา เขามีการทำ Business Model Canvas ยังไงทำให้ธุรกิจของเขาเติบโต แล้วก็ประสบความสำเร็จจนถึงทุกวันนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะสูตรการทำ BMC ของเขานะคะ แล้วมาปรับใช้กับธุรกิจของเราดู รับรองว่า work ชัวร์ค่ะ เพราะว่า BMC ใช้ได้กับธุรกิจทุกสเกลจริงๆค่ะ เดี๋ยวมาดูสุกี้จินดากันก่อนเลยนะคะ 1-2 ปีเนี่ยโอ้โห กระแสมาแรงมากนะคะ ด้วยเทรนด์ของโซเชียล แล้วก็เทรนด์ของการกินซุกี้หมาล่าด้วยนะคะทำให้เขาเนี่ยขยายสาขามากกว่า 10 สาขาภายใน 3 ปีค่ะ BMC ของเขาคืออะไรไปดูกันเลยค่ะมาทำความรู้จัก Business Model Canvas กันก่อนนะคะ เราเรียกสั้นๆว่า BMC นะคะ นั่นคือการเขียนแผนธุรกิจของเราลงในกระดาษ 1 ใบค่ะ ซึ่ง Canvas เนี่ยนะคะ หรือกระดาษเนี่ยเราจะแบ่งออกเป็น 9 ช่องด้วยกันนะคะ พอเรากรอกข้อมูลเสร็จเนี่ย เราจะสามารถเข้าใจธุรกิจทั้งหมดของเราได้นำไปให้partner หุ้นส่วน หรือใครดูเขาก็จะเข้าใจว่าธุรกิจของเราคืออะไรใน 9 ช่องนี้ค่ะและเมื่อเราเขียนเสร็จนะคะ เรายังสามารถเข้าใจธุรกิจของเรานำไปพัฒนาต่อยอดและปรับปรุงในอนาคตได้อีกด้วยค่ะ งั้นเรามาเริ่มดู BMC ของสุกี้จินดากันก่อนเลยค่ะ เริ่มจากช่องแรก Value Proposition นั่นก็คือคุณค่าที่เขาส่งมอบให้กับลูกค้า เขาส่งมอบประสบการณ์การทานสุกี้สไตล์จีนค่ะ แต่เป็นรสชาติที่ถูกปากคนไทยในราคาที่เข้าถึงได้ช่องที่ 2 ค่ะ Customer Segment กลุ่มลูกค้าที่เขาจับนะคะ ก็คือกลุ่มคนที่ชอบทานซุกี้นั่นเองค่ะ ในราคาที่เข้าถึงได้ แล้วก็ต้องการประสบการณ์แปลกใหม่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มวัยรุ่นนักศึกษาหรือว่าวัยคนทำงานนะคะ นอกเหนือจากนั้นเขายังจับกลุ่มนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะชาวจีนด้วยค่ะ รวมถึงกลุ่มคนที่ต้องการลงทุนในธุรกิจแฟรนไชส์ค่ะช่องที่ 3 ก็คือ Channel นะคะ ก็คือช่องทางการจัดจำหน่ายของเขานะคะ มีทั้งหน้าร้านสาขาต่างๆนะคะ อย่างที่ 2 ก็คือออนไลน์ค่ะ และอย่างที่ 3 ก็คือ Delivery Platform ที่เขาเข้าไปร่วมด้วย ช่องที่ 4 นะคะ Customer Relationship Management ค่ะ แบรนด์เนี่ยมีการรักษาความสัมพันธ์กับลูกค้ายังไงนะคะ สุกี้จินดาน่าสนใจค่ะ เขามีการทำบัตรสะสมแต้มทำให้ลูกค้าเก่าอยากกลับมาใช้บริการซ้ำค่ะ และเขามีการสร้างกระแสในออนไลน์ตลอดเวลา จับอะไรที่เป็นเทรนด์มาเล่นตลอดเวลา มีช่วงหนึ่งค่ะที่อย.เนี่ยลงไปตรวจร้านอาหารที่ไม่ได้มาตรฐานไม่ได้คุณภาพนะคะ เขาก็หยิบตรงนั้นค่ะมาเป็นประเด็นเล่นกระแสในโซเชียล คอนเทนต์นั้นของเขาค่ะได้รับ engagement อย่างมากเลยค่ะ ช่องที่ 5 นะคะ Key Activity หรือกิจกรรมหลักที่เขาจะต้องทำค่ะ เขาก็จะมีการบริหารจัดการหน้าร้านของเขานะคะ เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยเข้ามาใช้บริการอย่างสะดวกสบายค่ะ ในงานหลังบ้านของเขานะคะ เขามีการติดต่อกับซัพพลายเออร์ต่างๆนะคะ มีขบวนการผลิตอาหารนะคะ ที่จะต้องเตรียมหลังครัวนะคะ รวมถึงยังมีขั้นตอนในการบริหารจัดการสื่อโซเชียลมีเดียด้วยค่ะ ยังมีอีกหลายกิจกรรมนะคะ นี่เป็นตัวอย่างแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นค่ะช่องที่ 6 ค่ะ Key Resource หรือทรัพยากรหลักที่เขาต้องมีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหน้าร้าน Location ทำเลที่เขาเลือกใช้ รวมถึงกระแสเงินสดที่ใช้ในการหมุนเวียนธุรกิจ แล้วก็ชื่อเสียงของแบรนด์ด้วยค่ะ อันนี้มี value มากๆนะคะ หรือประสบการณ์ของเจ้าของกิจการนะคะ หรือว่าจะเป็นข้อมูลลูกค้า ข้อมูลของซัพพลายเออร์ นี่ล้วนแล้วแต่เป็นทรัพยากรหลักของเขาค่ะ ช่องที่ 7 นะคะ Key Partner หรือว่าพันธมิตรของเขามีใครบ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซัพพลายเออร์จากประเทศจีนนะคะ นักลงทุนที่สนใจธุรกิจแฟรนไชส์นะคะ landlord เจ้าของที่ที่ให้เขาเช่าสถานที่ รวมถึง Delivery Platform ต่างๆ อีกด้วยค่ะ ช่องที่ 8 ค่ะ รายได้ของเขามาจากช่องทางไหนบ้างนะคะ มาจากการขายหน้าร้านนะคะ มาจากการขายธุรกิจแฟรนไชส์รวมถึงการขายผ่าน Delivery Platform ต่างๆ ค่ะช่องสุดท้ายนะคะ Cost Structure หรือต้นทุนของเขามีอะไรบ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายในการบริหารจัดการต่างๆนะคะ ค่าสต็อกวัตถุดิบนะคะ รวมถึงค่าการตลาดทั้งออนไลน์และออฟไลน์นะคะ และค่าเช่าสถานที่ต่างๆค่ะเป็นไงคะ เห็นทั้ง 9 ช่องของธุรกิจที่เป็นธุรกิจ SME ไปแล้ว เราสามารถหยิบข้อไหนมาทำตามได้บ้างคะ ค่อยๆ หยอดของเราไปแต่ละช่องนะคะ ให้ครบ 9 ช่อง แล้วคุณจะเห็นภาพธุรกิจองค์รวมของคุณเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูธุรกิจที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์กันบ้างนะคะ ยกตัวอย่างเช่นแบรนด์เต่าบินค่ะอัปเดตล่าสุดนะคะ ไตรมาส 2 ที่ผ่านมาธุรกิจนี้นะคะ มียอดขายกว่า 20 ล้านแก้วนะคะ และขยายไปกว่า 6,000 ตู้ในประเทศไทยตอนนี้ มาดู Bmc ของเขานะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง ช่องแรกค่ะ value proposition ก็คือคุณค่าที่เขาส่งมอบให้กับลูกค้านั่นคือการนำส่งเครื่องดื่มนะคะ ทั้งร้อนและเย็นผ่านตู้อัตโนมัตินะคะ มีให้เลือกหลากหลายเมนูตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ Customer Segment นะคะ กลุ่มลูกค้าที่เขาเจาะก็เป็นคนที่รักการดื่มเครื่องดื่มต่างๆนะคะ เน้นกลุ่มคนที่ทำงานออฟฟิศเป็นหลัก คนที่พักคอนโด และกลุ่มที่อยู่โรงพยาบาลค่ะ ช่องที่ 3 ค่ะ Channel ช่องทางการขายของเขาก็คือจุดที่วางตู้เต่าบินแต่ละสาขาค่ะ Customer Relationship ของเขานะคะ มีระบบสะสมแต้ม และมีระบบสมาชิกค่ะ Key Activity หรือกิจกรรมหลักที่เขาจะต้องทำนะคะ มีทั้งการวิจัยพัฒนาเครื่องดื่มนะคะ การหาแหล่งทำเลเพื่อขยายสาขาของตู้นะคะ การลดต้นทุนด้านต่างๆนะคะ แล้วก็การทำการตลาดค่ะ Key Resource นะคะ ก็คือมีทั้งพนักงานในบริษัทของเขานะคะ มีทั้งเรื่องระบบ IT ซอฟต์แวร์ต่างๆนะคะ เทคโนโลยี AI ที่เขาพัฒนามารวมถึงเงินทุนต่างๆ ที่ใช้ในการหมุนเวียนทำธุรกิจค่ะ Key Partner ของเขานะคะ ก็มีซัพพลายเออร์ต่างๆนะคะ แล้วก็มีตัวแทนฟรีแลนซ์ที่ช่วยหาทำเลใหม่ๆนะคะ รวมถึงแหล่งเงินทุนนะคะ ธนาคารต่างๆด้วยค่ะ รายได้ของเขานะคะ ก็มาจากการขายเครื่องดื่มนะคะ ผ่านตู้ต่างๆที่เขาวางเอาไว้ตามสาขานะคะ และต้นทุนของเขาค่ะ ก็มีทั้งต้นทุนค่าสินค้านะคะ ต้นทุนค่าเช่าสถานที่ แล้วก็มีต้นทุนนะคะที่เป็นส่วนแบ่งที่จะต้องแบ่งให้กับฟรีแลนซ์ที่ไปหาสถานที่มาให้ค่ะ รวมถึงค่าการตลาด ค่าวิจัยพัฒนาธุรกิจด้วยค่ะ เป็นยังไงคะ ได้เห็นทั้ง 9 ช่องของธุรกิจที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์กันแล้ว จริงๆเราเองถ้าเกิดเป็น SME ก็สามารถทำทั้ง 9 ช่องนี้ได้เหมือนๆกันค่ะ 4 ช่องแรกนะคะที่โซอี้ได้เล่าให้กับทุกท่านฟังไป เราจะเห็นภาพของสินค้าเราค่ะ ที่ deliver ไปหากับลูกค้าเราค่ะ เรามีการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างแบรนด์กับลูกค้ายังไงบ้าง 3 ช่องต่อมานะคะ นั่นคือกิจกรรมงานที่เราจะต้องทำอยู่หลังบ้านค่ะ อาจจะเป็นสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็นเลยนะคะ และ 2 ช่องข้างล่างค่ะ นั่นคือโครงสร้างรายได้แล้วก็รายจ่ายของเราค่ะ เพียงเท่านี้กระดาษ 1 แผ่นของเราค่ะ จะสะท้อนภาพธุรกิจทั้งหมดของเราได้เลยค่ะ มีใครเคยทำ Business Model Canvas กันมาก่อนหน้านี้หรือเปล่า คอมเมนต์มาพูดคุยกันบ้างนะคะ และถ้าเกิดคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังทำธุรกิจ และอยากจะประสบความสำเร็จแบบ shortcut อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้กับ โซอี้ Digital Shortcut ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดทุกขั้นตอนสู่ความสำเร็จค่ะ